สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า ให้ผมนี่ถ่ายบรรยากาศโดยรอบฟาร์มให้เบิ่งหน่อยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมมีเวลาผมก็ จะถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่าจะเป็นแบบบรรยากาศโดยรอบโดยคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อจะบ่แม่นภาพโดยละเอียดครับ จะเป็นภาพโดยรวมเนาะก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าเด้อพี่น้องประตูทางเข้าครับข้างหน้านี่ แล้วก็ ฝั่งซ้ายมือที่เห็นนี่ก็ จะเป็นตู้ตู้เก็บของครับพี่น้องสำหรับ ไปรษณีย์มาส่งของหรือว่าพวกยาพวกหยังมาส่งของก็ จะพักไว้ตรงนี้ก่อน ครับพี่น้องก่อนจักห้ามื้อสิบมื้อครับพี่น้องขั้นต่ำเนาะขั้นต่ำห้ามื้อสิบมื้อครับ ค่อยจะเคลื่อนย้ายเข้าไปข้างในครับพี่น้อง ต่อไปครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นประตูรถ ประตูแบบ ป้องกันคนเข้าออกในฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่ผ่านเข้าในฟาร์มพี่น้อง ก็จะต้องเข้าตู้นี้ครับพี่น้อง ตู้นี้ก็เป็นตู้ฆ่าเชื้อครับพี่น้อง ฆ่าเชื้อครับ เวลาเขาปิดประตูเข้ามาปุ๊บ มันจะมีไฟครับ ไฟสำหรับฆ่าเชื้อครับพี่น้อง แล้วก็มีหลอดไฟข้างใต้นี่ครับพี่น้อง แล้วก็ต้องเขียนเวลาเข้าครับพี่น้อง เขียนชื่อคนเข้าครับพี่น้อง แล้วก็เลขทะเบียนรถครับพี่น้อง พอเรียบร้อยก็ประตูก็จะเปิดครับพี่น้อง คนก็เข้ามาทางนี้ครับ สำหรับรถที่ผ่านเข้าออกก็จะต้องเข้าทางนี้ครับพี่น้อง เวลาเข้ามาทางนี้ปุ๊บ เวลารถผ่านปุ๊บก็จะมีน้ำฉีดครับพี่น้อง น้ำฉีดฆ่าเชื้อเนาะ น้ำฉีดฆ่าเชื้อครับพี่น้อง ก็ ฝั่งขวามือที่เห็นอันนี้ครับพี่น้องนี่ ก็จะเป็นโรงเก็บขี้หมูครับพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งสร้างใหม่ครับ เพิ่งจะแล้ว แต่ว่ายังบ่แล้วเสร็จดีครับพี่น้อง อันที่เห็นข้างหน้านี่ก็จะเป็น คอกผสมพันธุ์ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขับไปเบิ่งกันครับ ฟาร์มนี่ก็เป็นฟาร์มใหญ่เลยพี่น้อง มีแม่พันธุ์ พันสี่พันห้าร้อยตัวครับพี่น้อง ถือว่าหลายครับพี่น้อง คนงานช่วงนี้ก็ขาด ขาดคนงานหลายครับพี่น้อง เกาหลีก็ขาดแคลนแรงงานต่างชาติครับ เพราะว่าเกิดจากพิษโควิดโคโรนาครับพี่น้อง คนเกาหลีส่วนมากก็จะบ่ค่อยนิยมเฮ็ดงานฟาร์มงานเกษตรครับพี่น้องสำหรับวัยรุ่นเนาะ ก็จะเฮ็ดงานโรงงานครับ ก็เลยก็เลยเฮ็ดให้แรงงานนี่ขาดแคลนครับพี่น้อง สำหรับต่างชาติที่มาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีครับพี่น้อง งานฟาร์มนี่ก็เงินเดือนก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เด้พี่น้อง สตาร์ทขั้นต่ำก็เกือบหกหมื่นครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถอาหารหมูประจำฟาร์มครับพี่น้อง รถแมคโครก็จะมีอยู่สองคันครับพี่น้อง อันนี้คือคอกแปดเด้อพี่น้องเด้อก็จะเป็นคอก เอาไว้ผสมพันธุ์ครับพี่น้อง คอกเจ็ดนี่ก็เอาไว้ผสมพันธุ์คือกันครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนี่ครับพี่น้องเป็นทางอาหารแล้วก็มีสองมีสามชั้นครับพี่น้องชั้นบนสุดจะเป็นห้องหมูน้อยครับพี่น้องหลังหมูที่แยกลูกหย่านมใหม่ครับจะอยู่ชั้นสาม ชั้นสองจะเป็นหมูขุนครับพี่น้องหมูขุนรุ่นยี่สิบโลถึงสามสิบสี่สิบโลครับพี่น้อง ชั้นล่างจะเป็นคอกคลอดแล้วก็ คอกผสมพันธุ์อีกครับพี่น้อง ส่วนอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นคอกหมูขุนครับพี่น้อง คอกหมูขุนนี่ก็ฝั่งนี้จะมีอยู่หกห้องครับพี่น้อง มีถังอาหารอยู่หกถังเนาะพี่น้องเนาะจะมีหกห้องครับ อากาศก็หนาวแห้งครับพี่น้องช่วงนี้ อากาศเริ่มกลับมาหนาวอีกแล้วสงสัยกะหิมะจะตกอีกครับ ผมจะพาเบิ่ง บรรยากาศโดยคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่ง คอกหมูคอดครับพี่น้อง คอกแม่คอกแม่พันธุ์ครับ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์เป็นคอกคอดครับพี่น้องเนาะ คอกคอดก็จะมีประมาณนี้ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งขวานี่ก็ จะเป็นคอกคอดคือกันครับนี่พี่น้อง ส่วนอันนี้ครับพี่น้องจะเป็นคอกผสมพันธุ์ครับพี่น้อง ครับคอกผสมพันธุ์ หมูที่ท้องแล้วนี่จะเอามาไว้นี่ครับ นี่ครับสองฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ข้ามไปอีกตึกหนึ่งครับพี่น้องมันนี่ตึกต่อไปครับพี่น้อง สำหรับรถขายหมูแบบซี่ก็จะมีอยู่สามคันครับพี่น้องฟาร์มนี่อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นชั้นสองแล้วก็ชั้นสามครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าอันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นโรงเก็บขี้เก่าครับพี่น้องตอนนี้มีหมูมีหมูไอ้หมูขุนรุ่นใหญ่อยู่ประมาณ สองสามร้อยตัวครับพี่น้องเป็นรุ่นในพี่ยกซ่าก็คือว่า หมูรุ่นเก้าสิบกิโลร้อยกิโลครับจะเอาไว้นี่ครับช่วงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักครับพี่น้อง จะเป็นห้องแยกห้องนอนห้องละคนครับพี่น้องเนาะ สำหรับคู่ผัวเมียก็จะแยกอีกต่างหากครับ ส่วนตัวผมพี่น้องผมลงมานอนอยู่คอนเทนเนอร์นี่ครับผมมัก ผมเป็นคนมักอิสระจังหน่อยเป็นคนค่อนข้างที่จะเสียงดังครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของบ้านพักนะครับเด้ออยู่ข้างหน้าข้างหน้านี่ครับพี่น้องเนาะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น หมูคอดครับพี่น้องข้างล่างก็จะเป็น หมูผสมพันธุ์ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหลังอีกครับพี่น้องก็มีอีกคือกันครับ โอ้อากาศสองสามมื้อนั่นก็อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับพี่น้องเริ่มจะ เจ็ดแปด องศาแล้วมามื้อนี้เริ่มหนาวอีกครับพี่น้อง เบิ่งพยากรณ์อากาศว่า อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อครับพี่น้องหิมะสิตกอีกว่าซั่น โอ้ปีนี้หิมะตกดีครับพี่น้องเนาะ หนาวแฮงครับปีนี้ เนื่องจากว่าปีกายนี่พี่น้องฝนตกหลายครับพี่น้องช่วงปลายปีนะ แล้วก็ส่งผลมาถึงปีนี้เฮ็ดให้หิมะตกหลายแฮงครับพี่น้อง อากาศก็หนาวแฮงครับ ครับอันนี้ก็เป็นที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็นเทิงๆจะเป็นแผนกคลอดครับพี่น้องข้างล่างก็จะเป็นแผนกผสมพันธุ์ครับพี่น้อง พนักงานขาดแคลนครับพี่น้องช่วงนี้ ก็เลยฟาร์มก็ค่อนข้างที่จะ รกสกปรกจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดสู่พี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้องไง อันนี้จะเป็นแผนกผสมพันธุ์เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับที่จะเตรียมย้ายขึ้นไปแผนกคลอดครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถแมคโครอีกคันหนึ่งครับ ฟาร์มนี้จะมีแมคโครอยู่สองคันครับพี่น้อง ข้างหน้าที่เห็นอยู่นี่จะเป็นคอกขี้ครับพี่น้องอีกเครื่องหนึงก็ อีกเครื่องหนึงจะเป็นขี้ถิ่มขี้ อีกเครื่องหนึงจะเป็นหมูขุนครับพี่น้องหมูขุนรุ่นแบบเอาไว้ถ่าขายเด้อพี่น้องเนาะ เหตุผลที่ว่าเฮ็ดจังซี่ก็เพราะว่าเพิ่นก่อสร้างข้างหน้าที่ผมที่ทางเข้ามานะพี่น้องที่ผมที่ผมไป เฮ็ดที่ผมไปเว้าสู่พี่น้องฟังครับพี่น้อง ก็มันยังก่อสร้างบ่แล้วครับพี่น้องข้างหน้าก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเอาขี้มาถิ่มไว้ตรงนี้ก่อนครับเครื่องหนึ่งก็จะเป็นหมูเครื่องหนึ่งก็จะเป็น คอกถิ่มขี้ชั่วคราวครับพี่น้อง มันก็ยังบ่แล้วนะครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นบ่อ น้ำขี้หมูครับพี่น้อง น้ำหมูที่ว่าหมูขี้หมูเหี่ยวก็จะปล่อยลงมานี่ครับพี่น้อง เพื่อจะเก็บไว้เอามาบำบัดจักหน่อยแล้วก็จะมีรถมาดูดเอาไป เอาไปบำบัดอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของฟาร์มครับพี่น้องเนาะ ก็สำหรับพี่ๆน้าๆที่ว่าอยากเบิ่งบรรยากาศรอบๆฟาร์มกะมื้อนี้กะผมมีเวลาผมก็เลย ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคนที่สนใจครับพี่น้องสนใจอยากมาเฮ็ดงานเกาหลีครับพี่น้องเนาะ ก็ต้องรอช่วงโควิดเบิดเด้อครับเด้อ ก็ลองศึกษาหาข้อมูลเบิ่งครับหรือว่าทักมาทางข้อความทาง Facebook ของผมได้ครับพี่น้องชื่อ Facebook กะธนาคารงามสง่าครับพี่น้องเนาะ กะผมกะจะให้ข้อมูลพี่น้องไปครับพี่น้องก็มาถูกต้องตามกฎหมายครับพี่น้องเนาะดีที่สุดครับ สำหรับเงินเดือนก็เงินเดือนดีครับพี่น้อง แต่สำหรับพี่น้องเด้อขอย้ำครับพี่น้องสำหรับคนที่อยู่ในเกาหลีตอนนี้ครับผู้ใดตกงานก็ บ่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับพี่น้องเนาะก็ทักมาหาผมได้ครับพี่น้องรับพนักงานเพิ่มครับสี่คนครับพี่น้องสี่คน หญิงสอง ชายสองครับพี่น้องทักมาได้เลยครับพี่น้อง ทักมาครับเงินเดือนสตาร์ทที่ล้านเก้าครับพี่น้อง บวกค่ากับข้าวกับน้ำอีกสอง สองแสนวอนครับพี่น้องเนาะเป็น สองล้านหนึ่งแสนวอนครับพี่น้อง กะเถ้าแก่ก็มีข้าวแล้วก็ มีหมูให้กินครับพี่น้องแก๊สอีหยังก็ฟรี Wi-Fi ก็ฟรีบ้านพักฟรีฟรีทุกอย่างเลยครับพี่น้องบ่หักหยังจักบาทเลยครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ส่งเงินกลับบ้านเต็มๆครับพี่น้องเงินเดือนก็จะขึ้นทุกปีครับพี่น้องขึ้นปีละแสนวอนครับพี่น้องเนาะถ้าเฮ็ดงานดีได้เป็นหัวหน้าก็ จะขึ้นให้อีกกรณีหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับผมก็อยู่ฟาร์มนี้มา เจ็ดแปด ปีแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาร่วมงานนำกันก็ทักมาได้ครับพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ